สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูตุ๋มอีกครั้งนะคะในสนุกกับ Science By ครูตุ๋ม วันนี้ครูตุ๋มจะพาเด็กๆไปรู้จักกับ สถานะและสมบัติของสสารกัน ก่อนอื่นคุณครูตุ๋มขอกำลังใจเล็กๆโดยการกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปชมพร้อมกันได้เลยค่ะ สถานะและสมบัติของสสาร สสารคืออะไร สสารก็คือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นพืชสัตว์มนุษย์ ดิน หิน น้ำ หรืออากาศนั่นเองนะคะ และ สถานะของสสาร สถานะของสสารมี 3 สถานะก็คือ 1. ของแข็ง สสารในสถานะของแข็งจะมีอนุภาคเรียงตัวอย่างเป็นระเบียบอยู่ชิดกันมาก ของแข็งจึงมีรูปร่างและปริมาตรคงที่แน่นอนไม่เปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุนะคะ สถานะต่อไปก็คือ ของเหลว สสารในสถานะของของเหลว มีอนุภาคเรียงตัวอย่างไม่เป็นระเบียบ อยู่ไม่ชิดกันมาก ของเหลวจึงมีรูปร่างเปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุ และยังคงมีปริมาตรคงที่จะจับรวมตัวกันแบบหลวมๆนะคะ สถานะที่ 3 แก๊ส สสารในสถานะแก๊ส มีอนุภาคอย่างกระจัดกระจาย เคลื่อนที่อย่างรวดเร็วทุกทิศทุกทาง รูปร่างและปริมาตรของแก๊สจึงไม่คงตัว เปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุ แรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาค อนุภาค ของแข็ง ของเหลว และแก๊ส เด็กๆจะสังเกตว่า ของแข็งจะมีอนุภาคเป็นกลุ่มก้อน รวมตัวกันแน่น ของเหลว อนุภาคแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคจะแบบหลวมๆ ส่วนแก๊สแรงยึดเหนี่ยวจะน้อยมากนะคะ ใน 3 สถานะของแข็งจะมีแรงยึดเหนี่ยวมากที่สุด และรองลงมาคือของเหลวและก็แก๊สนั่นเองนะคะ สมบัติของสสาร สสารที่มีลักษณะเช่นเดียวกับหิน เราจะเรียกว่าของแข็ง ลักษณะทางกายภาพของแข็งก็คือ ไม่สามารถใช้มือหรือวัสดุอื่นทะลุผ่านได้ ไม่สามารถบีบหรือทำให้เล็กลงได้ ยกตัวอย่างเช่น ก้อนหิน หนังสือนั่นเองนะคะ ของแข็งมีรูปร่างและปริมาตรคงที่ อนุภาคจะอยู่ชิดกันมากเป็นกลุ่มก้อนนั่นเองนะคะ แรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคจะสูงมาก มีรูปร่างที่แน่นอน ยกตัวอย่างเช่น ก้อนหิน ยางลบ เก้าอี้ เป็นต้นนะคะ สสารที่มีลักษณะเช่นเดียวกับน้ำ เราจะเรียกว่าของเหลว ลักษณะทางกายภาพของเหลวก็คือ สามารถใช้มือหรือนิ้วทะลุผ่านได้ สามารถบีบหรือทำให้เล็กลงได้นั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นน้ำ น้ำมันเป็นต้นนะคะ ของเหลวมีปริมาตรคงที่แต่รูปร่างจะเปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุนะคะ อนุภาคอยู่ห่างกันเล็กน้อยจับรวมตัวกันแบบหลวมๆ แรงยึดเหนี่ยวอนุภาคจะอยู่ระหว่างปานกลางนะคะ มีรูปร่างไม่แน่นอน ยกตัวอย่างเช่น การเทน้ำลงแก้ว ของเหลวในขวดโหล และเด็กๆจะสังเกตว่าของเหลวจะมีรูปร่างลักษณะตามภาชนะที่เขาบรรจุนะคะ จากรูปนี้นั่นเอง ไปต่อกันเลยนะคะ สสารที่มีลักษณะเช่นเดียวกับอากาศ เราจะเรียกว่าแก๊ส ลักษณะทางกายภาพของแก๊สก็คือ สามารถทะลุผ่านได้ สามารถบีบอัดได้ง่าย หรือทำให้เล็กลงได้นั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ไอน้ำจากการต้มน้ำ แก๊สจากแก๊สหุงต้ม และแก๊สมีรูปร่างไม่คงที่และปริมาตรที่ไม่แน่นอนนะคะ อนุภาคอยู่ห่างกันมาก ทำให้กระจัดกระจายไปทุกทิศทุกทาง แรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคมีน้อย ทำให้แก๊สสามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วนะคะ มีรูปร่างไม่แน่นอนและปริมาตรไม่คงที่ ยกตัวอย่างเช่น การต้มน้ำจะมีไอออกมา หมอกในตอนเช้าในหน้าหนาวนะคะ หรือควันจากโรงงานอุตสาหกรรมนั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้รับความรู้แล้ว เด็กๆมาช่วยคุณครูตุ๋มตอบคำถามกันเลยดีกว่านะคะในคำถามชวนคิด เด็กๆพร้อมแล้ว ไปตอบคำถามพร้อมกันได้เลยค่ะ ข้อที่ 1 สสารคืออะไร เก่งมากเลยค่ะ ก็คือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานั่นเอง ข้อต่อไปกันเลยนะคะ สสารมีกี่สถานะอะไรบ้าง กดไลค์ให้เลยค่ะ มี 3 สถานะก็คือ ของแข็ง ของเหลว และก็แก๊สนั่นเอง ลุยต่อกันเลยค่ะ สสารใดมีแรงยึดเหนี่ยวมากที่สุด ปรบมือให้เลยค่ะ ของแข็งนั่นเอง ข้อที่ 4 สสารใดที่มีปริมาตรคงที่ แต่รูปร่างเปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุ เก่งมากเลยค่ะ ของเหลวนั่นเอง ข้อต่อไปกันเลยนะคะ สสารใดที่สามารถทะลุผ่านได้และบีบอัดได้ง่าย ปรบมือให้รัวๆเลยค่ะ แก๊สนั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกกันบ้างไหมเอ่ย หลังจากที่เด็กๆได้รับความรู้เกี่ยวกับสมบัติและสถานะของสสารกันแล้ว คุณครูตุ๋มฝากให้เด็กๆไปสำรวจสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว ว่ามีสถานะใดบ้าง หลังจากนั้นเด็กๆสามารถฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ หลังจากนั้นฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้ครูตุ๋มด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ